ครับอนุโมทนาสาธุครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับ ตอนนี้ก็หลวงตาก็ จาริกธุดงค์มาถึง ตำบล บ้าน นกงาง ครับ นกงาง
สาธุครับ
สาธุนะครับ
สาธุครับ
ครับสาธุนะครับ ยกน้ำถวายด้วยครับยกน้ำถวายด้วยครับผมยกน้ำถวายด้วย ครับยกน้ำถวายด้วยอนุโมทนาสาธุครับผม ตำบลราชกรูดนะครับเนาะจังหวัด ระนองนะครับอนุโมทนาสาธุครับ อันนี้ก็ถึง อนุโมทนาสาธุ
ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ
พอถอดไม่ได้เลย ยกน้ำถวายด้วย ถอดหมวกไม่ได้หลวงตาไม่เป็นไรเขาถอดไม่ได้เลย
ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ
ถอดไม่ได้ ครับ
ครับผม
ถอดไม่ได้โอเคอนุโมทนาสาธุครับผม ครับผม
ป้ายกไว้ครับ
ยกของถวายนะครับ
สาธุสาธุครับ
ครับ
สาธุสาธุครับ รับแล้ววางได้เลยนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับผม สาธุครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยด้วยนะครับผม ตอนนี้ผ่านโรงเรียนบ้านนกงางนะครับเนาะ ตำบลราชคฤห์ อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
สาธุสาธุครับ ยกครับยกของถวายนะครับ แน่นอนเลยนะครับ ไปนะครับสาธุสาธุครับ ยกให้เด็กเลยนะพี่เด้อ หลวงตาให้เด็กนะครับสาธุสาธุครับ หลวงตาไม่ได้ขอรถพี่ ครับผม
ยกน้ำถวายนะครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับอนุโมทนาสาธุครับผม สาธุครับครับ อนุโมทนาสาธุยกน้ำยก
ขออนุญาตเก็บผ้าไว้บนแพ็คน้ำครับเอาผ้าวางบันแพ็คน้ำครับสาธุครับ
ครับ คร บ ยก ครับผมยกถวายนะครับเนาะอย่าลืมยก
ยกของถวายครับยกถวายครับให้เด็กเลยพี่
ยกถวายเลย
ยายจับ
ครับ
ตรงนี้ให้เด็กเลยนะครับ
ครับอันนั้นจะถวายยกนะครับยกถวายด้วยครับ
ป้ายกน้ำขึ้นครับ
สาธุ
บรรยากาศสดๆยามเที่ยงนี้นะครับ พักเที่ยงนี้นะครับ นะครับผม บ้านนกงางนะครับนกงางอำเภอเมืองจังหวัดระ
ครับสาธุ
หลวงตาก็จะเหยียบนะ ครับ
ครับ อนุโมทนาสาธุครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเข้าไปดูที่ช่อง YouTube นะครับ
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับกระเป๋าตังค์ออก
เป๋าออกครับเป๋าออกครับเป๋าออกครับ
กระเป๋าตังค์เอาออกก่อนนะครับเอากระเป๋าตังค์ออกก่อนนะครับ
อะไรครับเอาออกก่อนครับนี้
อันแดงก็ไม่ได้นะครับ
อะไรครับเอาออกก่อนครับ
รับแต่ผ้า
สาธุครับ
สาธุครับได้ครับได้ครับ
สาธุครับ จับครับจับไว้จับไว้ครับ
จับของประเคนได้ครับผมจับของอนุโมทนาสาธุครับผม
สาธุครับ สาธุครับ
ครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ครับผมอนุโมทนาสาธุครับ อย่าลืมจับน้ำถวายประเคนด้วยครับน้ำอย่าลืมจับด้วยนะครับ จับรวมกันถวายนะครับอนุโมทนาสาธุครับผม
ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ
ครับอนุโมทนาสาธุครับผม ตั้งแต่ อนุโมทนาสา
สาธุครับนั่งตัวตรงๆเลยครับนั่งตัวตรงๆเลยนะครับ
ครับเงยหัวขึ้นคัรับ
คร บ ยืนตรงๆนะครับสาธุสาธุยกครับยกถวายเลยครับ
ครับประเคนของด้วยครับประเคนน้ำด้วยครับสาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะครับผม
อนุโมทนาสาธุ
ยกเลยครับคุณป้ายกถวายครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยอนุโมทนาสาธุ ครับผม อนุโมทนาสาธุ
สาธุครับ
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 สาธุ
ครับ ยกน้ำถวายเลยครับสาธุสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุครับ สาธุนะครับ
พี่จับนี้ด้วย
ยก
ยกมาให้เด็กเลยนะพี่เด้อยกให้เด็กเลยนะครับหลวงตาให้เด็กนะครับผม
ครับผม
สาธุสาธุครับคุณป้ายกน้ำด้วยครับจับน้ำ
ยกน้ำถวายด้วยครับ
ครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
สาธุครับสาธุ
ครับสาธุคร
สาธุสาธุครัับ
บสาธุครับ
สาธุครับ
สาธุครับ ข้างหน้ามีฝนนะครับเนาะ ฝนมาครับ ข้างหน้าฝนตกนะครับ สาธุครับตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ
สาธุครับสาธุยกถวายเลยครับสาธุ
อนุโมทนาสาธุครับผม สาธุครับสาธุครับ
สาธุครับ ซ้อนกันเลยก็ได้นะครับ สาธุสาธุครับ
ครับอนุโมทนาสา
ขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับขออนุญาตเก็บผ้านะครับ สาธุสาธุครับ วางบนแผ่นน้ำเลยก็ได้ครับสาธุ สาธุพี่วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีรถมารับด้านหลังนะครับ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุครับสาธุ สาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่ ครับผม ครับหลวงตาสาธุครับ นมนี้ให้เด็กเลยเด้อพี่นมหลวงตาท่านรับแล้วให้เด็กเลยนะครับ ครับนี่ไว้รับประทานเลยนะลูกนะไว้ดื่มเลยนะ อนุโมทนาบุญครับอันนี้มาด้วยกันหน้าวัด แล้วนะครับพี่น้องได้ติดตามอยู่นะครับ หน้าวัด นกงางนะครับ
ครับเดี๋ยวรถมารับครับผม อนุโมทนาสาธุ ครับ
สาธุ
ครับ
นะครับผมภาษาผู้ไทย
เดี๋ยวอนุโมทนาสาธุครับ
เที่ยง
อนุโมทนาสาธุครับ
ครับทุกคนครับอาจารย์นิมนต์ครับ
ครับนิมนต์นะครับหลวงตา ครับ
นั่งเลยนะครับ
น่ารักมากครับผม
เดี๋ยวมีนมมาให้ครับหลวงตา
จ้า โอ้นะ อนุโมทนาสาธุหลวงตาให้นมนะครับ
ผ้าใส่มือนะครับผ้าใส่มือไว้
ผ้าจับขึ้นให้หลวงตาท่านเคาะให้
ผ้าใส่มือครับ
ม้วนๆเลยจับขึ้นเลยพับจับขึ้น ครับอนุโมทนาสาธุครับผม ครับ
เด็กโตเดินไปรับนมลูก
อนุโมทนาสาธุนะครับ
วัดนกงางตำบลลาดสูงอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุนะครับผม วันนี้หลวงตาเข้ามาพักเที่ยงที่วัดนกงางนะครับเนาะ ตำบล ราชกรูดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
คนท้องอย่าเพิ่งไปนะหนึ่งแพ็คก่อนนะครับเดี๋ยวมีน้ำมีขนมมา ให้เองก็ได้ครับ ให้เป็นมงคลเลยให้ดื่ม
ให้สุขภาพแข็งแรง นมขอนมให้คนท้องหน่อย
สาธุครับสาธุครับได้เยอะนะ
กอดใกล้ๆหน่อยครับพี่
กลัวสะดุด อนุโมทนาสาธุครับ
สาธุครับ
นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ
ไม่ล้างไม่ล้างไม่ล้าง
ยกของถวายเลยอนุโมทนาสาธุครับผม สาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุ บุญกุศลนะ ครับอนุโมทนาสาธุ
มีนมไหมดีขอเจ้าที่ขอนมหน่อยครับ เจ้าที่ไปไหนครับเดี๋ยวสักครู่นะ
เยรถตู้
ชาวบ้านก็จะ ศิษยานุศิษย์นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับคณะผู้ติดตาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฑนะครับที่ท่านได้มาส่ง ถึงบริเวณวัดนกงานะครับ
วัดนกงา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยด้วยนะครับขอ อนุโมทนาสาธุบุญกุศลกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ